สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอครับ คันในคลิปนี้ก็คือ BMW C หกห้าศูนย์ GT นะครับ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ แน่นอนนะครับ รุ่นปีนี้ก็จะเป็นโมเดลแรกนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์เป็น หกร้อยห้าสิบ ซีซี หัวฉีด สอง สูบนะครับ แล้วก็คันนี้รถสีดำนะครับ แล้วก็ wrap สติกเกอร์สีดำ แล้วก็คาดลาย M-Power นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ รถสีเดิมนะ ต้องบอกนี้รถสีเดิมนะครับ แล้วก็มีกล่องท้าย BMW ตรงรุ่นมาให้ด้วยนะครับ กล่องพร้อม rack ของ BMW เลยนะครับ ชุดนี้ก็ สามหมื่น นะครับ นี่ มี BMW อยู่นะครับ ใช้ดอกกุญแจดอกเดียวกับรถในการขันกล่องแล้วก็ยกกล่องออกนะครับ ทะเบียนก็เป็นเลขนี้เลยนะครับ ทะเบียนสวยด้วย หนึ่งกสสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่เลยนะกรุงเทพนะครับ ที่บอกว่าคันนี้มีโปรอะไร มีโปรคือเปลี่ยนยางใหม่หน้าหลังนะครับ นี่ ผมเปลี่ยนเป็น Bridgestone Battlax เอส ซี นะครับ อ่า เปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะครับ ยางปีนี้เลยนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นรถพร้อมใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็คันนี้ นอกจากเปลี่ยนยางใหม่แล้ว กุญแจยังได้สองดอกด้วยนะครับ อีกดอกหนึ่งอยู่ที่เล่มนะ อ่า อันนี้มี ติดสติกเกอร์ลายคาร์บอนนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลนะครับ ชิวหน้าแน่นอนนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ เลื่อนสูงต่ำได้ ชิวเดิม สภาพชิวนี่ใสแจ๋วเลย ผมเพิ่งจะเคลียร์เมื่อกี้ แล้วก็พวกไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ มีการ wrap สติกเกอร์ใสเป็นรมดำนะ โห ดูดุดันทีเดียวเลย ทำให้ดูมันดุดันมากขึ้นนะ ดูสวยนะครับ อันนี้ก็ติดสติกเกอร์ลายคาร์บอนนะครับ นี่ยางใหม่ สติกเกอร์เพิ่งจะแกะไป นะครับ สภาพสวย รถไม่มีล้มไม่มีชนเลยนะครับ คันนี้สวยมาก ไม่มีแม้กระทั่งรอยล้มแปะนะ ซ้ายขวาเนียนๆนะครับ สวยนะครับ แล้วก็นี่ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะ สวยงามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์ดีกว่า สตาร์ทเลย เครื่องยนต์นะครับ ติดปกติไฟ เอ บี เอส โชว์กระพริบสมบูรณ์นะครับ อันนี้เปิดปิดช่องลมนะครับ ชิวด้านหน้าลงได้ แต่ว่าขึ้นลงก็จะช้ากว่าเบิร์กแมนนะ นี่ลงก็ลงสุดแล้ว ถ้าขึ้นก็ขึ้นได้สูงเลยนะครับ กระจกมองข้างพับได้นะครับ พับมือ ปรับมือ เกจด้านหน้าซ้ายขวาก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีตัวชาร์จมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับสายจอนะ แล้วก็ อ่ ที่โทรศัพท์มือถือติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้า service ศูนย์อีกทีก็ ห้าหมื่นหกพัน กิโลนะครับ แต่ตอนนี้มัน สี่หมื่นแปดพัน เอง ยังไม่ถึงดิวนะครับ เดี๋ยวดูใต้เบาะดีกว่า ปื๊ด นี่คันนี้โช้คใต้เบาะทำงานได้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ไฟใต้เบาะติดเรียบร้อยนะครับ รถสองมือในเล่มนะครับ แล้วก็เครื่องมือติดรถครบเลย book service ครบอีก อันนี้คือคู่มือ book service นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดีกว่า เผื่อจะ เจออะไร <laughs> ไม่คงไม่เจอเงินหรอก ขอแกะครับ ดู service อะเนาะ อ่า นี่โห service ตามระยะครับ คันนี้บอกให้เลยว่า คันนี้ book service ครบนี่ เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็ service ครั้งแรก เก้าร้อย โล ห้าพัน หมื่นเก้า สองหมื่นสี่ สามหมื่น สามหมื่นสี่ สามหมื่นแปด สี่หมื่นหนึ่ง สี่หมื่นสี่ โอ้โห เนี่ยผมว่ารถ service ดีมากนะ service ครั้งสุดท้ายก็คือปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ สี่หมื่นสี่พัน กิโล ตอนนี้ สี่หมื่นแปดพัน นะ ก็ยังไม่ถึงนะ นี่ มีเปลี่ยนสายพานไปแล้วตอน สามหมื่นเก้าพัน เพราะฉะนั้น ก็ตอนนี้ สี่หมื่นแปดพัน ก็วิ่งได้อีกหมื่นกิโลแล้วค่อยเปลี่ยนเนาะ สายพานเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วด้วย โอ้โห คันนี้ คุ้มมาก ภาษีเต็มนะครับ หมดปีหน้าเลย หกแปด นะครับ เบาะหนังเดิมนะ ไม่มีขาดนะ ได้เด้ยสวยหมดเลย คันนี้กิฟมาก เออแต่มีแต่มีตรงนี้นิดนึง มีรอยเหมือนรอยน้องแมวข่วนนะ <laughs> ตรงนี้นิดนึง แต่ว่าไม่ขาดนะ น้ำไม่เข้า พนักพิงหลังมีมาให้ครบนุ่มๆนะครับ กล่องพร้อม rack ก็คุ้มแล้ว คันนี้ประวัติดีเข้าศูนย์ service มาโดยตลอดเลย สำหรับคันนี้เนี่ย อ่า ผมตั้งขายนะครับ ยางหน้าหลังนี่ก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะ กล่องหลังนี่ก็สามหมื่นนะ เป็นเสร็จแล้ว หักไปห้าหมื่น ผมตั้งขายแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับสำหรับ BMW C หกห้าศูนย์ คันนี้สำหรับใครที่ชอบสาย touring เนี่ย เข้ามาดูได้นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะ รถสีดำ wrap สติกเกอร์สีดำแบบเงานะครับ สีโคตรเงาอ่ะขนาดสติกเกอร์นะ นี่สติกเกอร์เดี๋ยวนี้นี่มันเงาใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็คาดลาย M Power นะครับสวยสวย นะครับ ราคาดีนะครับ ทะเบียนสวยด้วย หนึ่งสองสามสี่ กรุงเทพนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะ นะครับ รถพร้อมใช้สายพานเปลี่ยนศูนย์แล้ว ยางเปลี่ยนที่ร้านผมเรียบร้อย ของลงของเหลวเปลี่ยนอีนิกให้ใหม่เต็มระบบนะครับ เพราะฉะนั้นคุ้มค่าแน่นอน หักของแต่งไปเนี่ย หัก อ่า เออไฟหน้า LED ด้วยนะ ผมลืมบอก นี่ ไฟหน้า LED ผมเปิดให้ดูที เมื่อกี้ก็ลืมโชว์ไฟหน้า เออไฟหน้า LED สว่างนะ สว่างสวยงามนะครับ ไฟหน้า LED คันนี้กิฟครับผมบอกให้ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ประกับสวิตช์เบรกนี่ รถวิ่งเยอะนะ แต่ว่าตัวหนังสือก็ยังโอเคอยู่นะนี่ยังไม่ลาเลือนนะ แล้วก็ปลอกมือเป็นของ Rizoma นะ แต่ว่าผมเอาโฟมหุ้มไว้ เพราะว่า เจ้าของเก่าเขาน่าจะไม่ชอบปลอกมือ Rizoma เพราะปลอกมือ Rizoma มันสำหรับรถคนใส่ถุงมือขับนะ มันจะแข็งหน่อย นี่ก็จะเป็นโฟมนุ่มๆ ถ้าไม่ชอบก็ไปกรีดออกได้ก็เป็นปลอกมือ Rizoma ของแต่ง อันนี้ก็คู่หนึ่งก็ สองพันเก้าร้อย แล้วนะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ คุ้มอยู่นะครับ สนใจไงติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับสำหรับ BMW C หกห้าศูนย์ จี ที เนี่ย Totaling เนี่ย ผมมี สอง คันนะครับ มีคันนี้แล้วก็มีคันหนึ่งสีฟ้านะครับ ราคาพอๆกันนะครับ สีฟ้าก็จะเป็นปี หนึ่งห้า แล้วกุญแจเป็นอีกรุ่นหนึ่งละนะครับ ราคาใกล้เคียงกัน สองแสน ต้นๆ สนใจก็มาดูได้นะครับ คันนี้สนใจจริงราคาต่อรองได้นะ มาต่อรองหน้าร้านนะครับ มาต่อรองกับรถได้เลย ผมจบได้ ผมจบให้เอาแบ่งกันไปใช้ครับ โอเค ก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ